เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เอาละครับจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็คงทราบ ถึงทิศทางได้เป็นอย่างดีนะครับว่าดูไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ อืม
ต่อจากนี้ไปนะครับจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะครับเราจะไปพูดคุยนะครับกับทางด้านของอาจารย์ศศินเฉลิมลาภนะครับเป็นเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับตอนนี้อาจารย์ศศินอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ได้ประเมินว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยโอกาสน้ำท่วมเนี่ย ค่อนข้างสูง
อืม
มาถึงสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้แล้ว
ครับ
เห็นข้อมูล มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมฮะอาจารย์ฮะ
ก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับ แต่วันนี้ยังไม่ท่วม
ครับ อืม
อืม
วันนี้ยังไม่เรียกว่าท่วม วันนี้น้ำมันลอดคันเข้ามานิดๆหน่อย
ครับ
อ๋อ
ๆครับ คืออย่างนี้ครับ
อืม
เอาเนาะอธิบายให้คนฟังนะครับ
ครับ
อยากให้มองภาพกรุงเทพเป็นภาพ เป็นภาพของสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
อืม
ครับ
ฝั่งตะวันตกก็คือพวกภาษีเจริญทวีวัฒนา บางกอกใหญ่ฝั่งธนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ฝั่งตะวันออกก็วัดพระแก้วไปยันจดด้านเหนือคือดอนเมือง
อืม
อืม
วันนี้น้ำจะเข้ามาท่วมกรุงเทพจริงๆเนี่ยมีสามทาง
ค่ะ
ครับ
ทางแรกก็คือบนเอ่อบนคลองทวีวัฒนาก็คือแนวเขตของกรุงเทพกับนนทบุรีทางฝั่งฝั่งธนนะครับ
ครับ
อืม
นะครับ ถ้าข้ามฝั่งทวีวัฒนามาเนี่ยเราก็ถือว่าน้ำหลากตัวจริงเนี่ยเข้ามาแล้ว แต่ถ้าวันนี้น้ำมันล้นมาจากท่อจากอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย
อืม
อืม
นะครับ ความสามารถของเราก็จะระบายน้ำไปได้เอางี้ก่อน
ครับ
นะครับ นะครับตอนนี้อีกทางหนึ่งก็คือจากฝั่งฟิวเจอร์พาร์คซึ่งมันจะติดต่อเนื่องกับจังหวัดปทุมธานี
อืม
ซึ่งวันนี้คันที่กั้นก็คือถนนรังสิต
ค่ะ
นครนายกนะครับ
อืม
ที่เรียกว่าหลักหกหลักหกนะฮะคือหลักหกต่อมารังสิตแล้วก็ต่อไปนครนายก
อืม
แต่คันตัวนี้จะหักลงมาที่พหลโยธินทางไปถูกปัตตานีสะพานใหม่ครับ แล้วก็
ครับ
วกออกไปที่ลำลูกกาเป็นตัวแซด
ค่ะ
เราอยู่กับสองคันนี้ครับ ที่เป็นต้านมวลน้ำใหญ่ที่อยู่ด้านเหนือที่เขาทำลายบางกะดีทำลายนวนครอยู่
อืม
ครับ ซึ่งวันนี้มันยังไม่แตก
อืม
ครับ
แม้แต่ฝั่งทางฝั่งธนมันก็ยังไม่แตกครับ กลางคลองทวีวัฒนา มันยันกันอยู่คลองทวีวัฒนาแข็งแรงมากครับ
อ่า
เพราะว่ามีมีนอกจากคันคลองทวีวัฒนาแล้วเนี่ย ก็ต้องมี ทางรถไฟสารยา แล้วก็มีถนนหลังมหาลัยมหิดลอีกเส้นหนึ่ง
อืม
ครับ
เส้นนั้นเนี่ยสูงกว่าทางรถไฟ
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยของของฝั่งธนเนี่ยที่จะทะลุมาจากทวีพัฒนาเนี่ยนะที่มีข่าวว่าศาลายาแตกแต่วันนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรงหลักหกวันนี้ก็ซ่อมแล้ว
อ่าฮะ
นะครับตรงพหลโยธินกับวิภาวดีเนี่ยก็คือบริเวณที่มันรั่วเข้ามา ก็ยังอยู่ในระดับที่รั่วอยู่ลองคิดถึงเหมือนถุงพลาสติกอะครับ
อืม
ครับ
เราเจาะรูรูเดียวมันก็เข้ามาเข้ามาน้อยพอ
ค่ะ อืม
อืม
เข้ามาน้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะระบายออกไปได้
อืมอืม
วันนี้เราอยู่ในภาวะนั้น
ค่ะ
จนกว่ารูมันจะใหญ่ขึ้นหรือถุงมันแตกอะครับ
ครับ
นะครับมันก็ถึงจะโบ๊ะลงมา
อืม อืม
อืม
นั่นแหละครับวันนี้เราอยู่ในภาวะนั้นครับ
อืม ครับ
ตอนนี้ถุงที่แตกเนี่ยมันก็ลงมาทางวิภาวดีกับพหลโยธินซึ่งวันนี้ก็จ่ออยู่ที่แจ้งวัฒนะกี่เซนนะฮะเจ็ดสิบเหรอที่บอกว่าหลักสี่อ่ะ
อืมครับประมาณ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ประมาณเจ็ดสิบเซนที่หลักสี่ดังนั้นเนี่ยน้ำตัวนี้เขาก็ไหลลงไปที่บางเขนแล้วก็เข้าลาดพร้าวแต่ว่ามันก็เป็นปริมาณที่เหมือนถุงแตกแล้วก็ถุงถุงพลาสติกนะฮะถุงแตกแล้วน้ำมันไหลลงไปในปริมาณนิดเดียวถุงถุงเหมือนถุงเจาะรูครับ
อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเรา
เป็นอ่าครับ
ระบายน้ำดีๆเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ครับ
จนกว่าจนกว่าตัวคันด้านบนมันจะมันจะพัง
ครับ
นะครับหรือล้นล้นก็ไม่เท่าไหร่ล้นตอนนี้ก็มีล้นนิดหน่อยก็ล้นลงมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนเหนือคันมันก็จะถ้าคันไม่พังเนี่ยปริมาณน้ำที่เข้ามามันก็จะไม่สูงมาก
อ่า อืม
ค่ะ
นะครับอยากให้กทมเนี่ยเราเรานึกถึงว่าเราอยู่ในชามอ่างแล้วก็มีคันอยู่รอบๆแล้วว่าทางทุกฝ่ายก็กำลังป้องกันกันด้วยคันนี้ครับก็ต้องลุ้นไม่ให้คันคันพังนะครับ
อืม ครับ
อืม
อ่า
นะครับนะครับต้องต้องจินตนาการว่าคันอยู่ทางเหนือตอนนี้
อาอาจารย์กำลังจะบอกอาจารย์กำลังจะบอกว่าไอ้น้ำที่ล้นออกมากระปิดกระปอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ยังไม่ถึงขั้นน่าเป็นห่วงอะไรใช่ไหมฮะ
ครับไม่ไม่ไม่น่าคือไม่น่าเป็นห่วงไม่ไม่อยู่ในไม่ไม่มีปริมาณที่มากพอที่จะทำให้ทำน้ำท่วมทั้งกทมได้
อืม
อืม
นะครับแต่ว่ามันก็จะเจาะไปตามวิภาวดีกับพหลโยธินใครอยู่แถวๆนั้นก็นึกเอาเองว่าอยู่ตรงไหน
อืม อืม
อืม
ถ้าเราถ้าเราจะมองว่ามันมันเป็นความต้องการของสปภในการที่จะปล่อยน้ำออกมาทีละนิดเพื่อลดแรงปะทะอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีผลอะไรเลยน้ำแค่นี้
อืม อ่า
อืม
เหมือนเอาเข็มเจาะถุงใหญ่อะครับ
ครับ
ครับไม่ไม่มีผลนะฮะ
อ่าแต่มันจะเป็นสัญญาณบอกไหมฮะว่าน้ำก้อนใหญ่ที่สุดเนี่ยกำลังจะมา
ครับ เอ่อมาอยู่แล้วครับมันจะแตะแล้วครับเมื่อเช้าผมนั่งดูภาพดาวเทียมของเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่าตัวที่นวลหนาเนี่ยยังจริงยังไม่มาถึงเลยด้วยซ้ำคือยังไม่แตะครับไม่ใช่ไม่มาถึง
อืม
อืม
ไม่ได้แตะรังสิตนครนายกคือเฉียดแล้วใกล้ๆเต็มทีแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม เท่าที่ประเมินดูเนี่ยถ้ามาถึงกันจริงๆเนี่ยนะฮะคิดว่าจะจะจะเอาอยู่ไหมฮะ
นั่นแหละครับ ครับ
รบกวนถามตรงๆเลย
อืมต่อจากเมื่อกี้นิดเดียวผมกลัวว่า น้ำบริเวณนั้นน่ะนอกจากแตะที่คันแล้วเนี่ยจะไปดันเพิ่มระดับให้น้ำในเจ้าพระยาด้วยไง
อืม
อืม
เกิดน้ำในเจ้าพระยาเนี่ยมันผ่ากลางระหว่างฝั่งธนกับกรุงเทพใช่ไหมคราวนี้ไอ้ตัวคันเนี่ยเมื่อวานจรัญแตก
ครับ อ่า
อืม
จรัญแตกวันนี้ยังปิดไม่หมดเลยแล้วก็ทำให้ท่วมจรัญด้านเหนือ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วคราวนี้เอ่อ ได้ข่าวว่ามีทะลุไปที่ตรงพระรามแปดกับตรงศิริราชซึ่งอันนั้นไม่ใช่แตกครับอันนั้นน่าจะเป็นล้น
อือฮึครับ
อืม
นะล้นเพราะว่าเมื่อเย็นเนี่ยน้ำมันขึ้นสูงนับตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมาน้ำทะเลมันหนุนสูงมาก
ล้นคันออกมาค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
น้ำทะเลมันหนุนสูงมากมันก็จะเกิดการกระชอกอะครับกระชอกจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงไป
อื มค่ะ
อืมอืม
ซึ่งน้ำทะเลจะหนุนสูงมันมะรืนนี้มั้งฮะถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าหนุนสูงไม่หนุนสูงไม่สำคัญแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันจะสูงไปจนถึงอีกสิบห้าวันข้างหน้า
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อ
อ่าดังนั้นเนี่ยเราจะจะระบายน้ำลงได้ยากแล้วก็พอน้ำเหนือมันดันลงมาเนี่ยเจ้าพระยาเนี่ยสูงดังนั้นก็จะเกิดปรากฏการณ์น้ำกระชอกล้นคัน ทางฝั่งพระนครด้วยเป็นระยะระยะ
อืม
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 ไปตลอดอาทิตย์เนี่ยครับ
ครับอาจารย์มองว่าน้ำเหนือ
ค่ะ
นะครับ
กับน้ำเจ้าพระยาที่จะหนุนจากอิทธิพลเรื่องของน้ำทะเลเนี่ยมันจะ มาชนกันพอดีไหมฮะ
คือผมกังวลว่ามันจะชนกันพอดีมะรืนนี้
อืม
มะรืนนี้อ่า
แต่ทั้งแต่แต่ทั้งหมดนะก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของคันที่อ่ารังสิตกับนครนายกอะครับคันนั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับเราคือเราเราอย่างถามผมว่าว่าจะท่วมไม่ท่วมผมก็บอกว่าท่วมครับถ้าคันแตก
อ่า อ่าฮะ
แต่จะไม่ท่วมถ้าคันไม่แตกแต่ถามว่าคันจะแตกไหมอันนี้ไม่รู้แหละอันนี้ต้องอันนี้ต้องเพราะเราเราไปไปประเมินความแข็งแรงของกทมอย่างนั้นไม่ได้เพราะผมผมยังไม่เคยเห็นคันเลยครับอันนี้ว่าบอกตรง
อืม อืม
อ่าอ่า
อืม
ๆฟังคนโน้นคนนี้คนนั้นมานะครับเราไม่ไม่กล้าบอกหรอกครับเพราะเราไม่รู้ข้อมูล
คือคือต่อให้คันคันไม่แตกในส่วนของทิศเหนือเนี่ยก็จะมีการผัน
อืม
ก็
น้ำออกสู่ทางทิศตะวันออกทิศตะวันออกจะได้รับผลกระทบอะไรมากน้อยแค่ไหนครับ
คืออย่างนี้ครับลองนึกถึงว่า ทางไปนครนายกเนี่ยเวลาเราไปจังหวัดนครนายกเนี่ยนะครับมันเป็นการผ่าระบบคลองรังสิตขึ้นไป
ครับ อ่า
นะครับผ่าระบบคลองรังสิตก็คือตรงกลางพอด้านเหนือขึ้นไปก็เป็นคลองหนึ่งถึงคลองอะไรอะคลองสิบหกใช่ไหม
อ่าครับ
มันมีกี่คลองอ่ะ
อ่า
เออประมาณนั้นแหละ
ครับ
ใช่ไหมครับพอพอไปทางเหนือมันมันจะขึ้นไปทางนั้นคราวนี้ ด้านเหนือสุดมันมีระพีพัฒน์นะฮะมีระพีพัฒน์อยู่แล้วมีคลองหนึ่งคลองสองเชื่อมอยู่ด้านใต้มีคลองหกวา นะครับซึ่งมีคลองหนึ่งถึงคลองเท่าไหร่วะเชื่อมอยู่ นะครับมันก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู
ครับ
ยื่นขึ้นมาข้างบน <coughs> นะฮะมันก็เป็นเป็นแบบนั้นคราวนี้เราพยายามจะผันน้ำขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมันมันก็ผิดธรรมชาตินิดหน่อยแ
อ่า
อืม
ต่ว่าเราใช้พลังของการระบายน้ำว่าเปิดประตูน้ำข้างนี้ให้สูงทางโน้นให้ต่ำ พร่องน้ำทางโน้นไปสูบช่วยอะไรแบบนี้มันก็ไปได้ของมัน
ครับ
แต่มันไม่ใช่ธรรมชาติของมันเนี่ยฮะ
อืม
อืม
ธรรมชาติของมันเนี่ยพอพ้นจากรังสิตแล้วมันต้องวกลงคลองสามวา
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม
<coughs> น้ำทางรังสิตเนี่ยไปไม่ไปได้ไม่มากพอในที่สุดก็จะล้นคลองหกวาลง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 เขตคลองสามวากับ
ครับ
เขต หนองจอกมีนบุรีลาดกระบัง
อืม
นะครับซึ่งทางเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังเนี่ยเขาเขาโดนท่วมทุกปีอยู่แล้วแต่ปีนี้เราเราไปคิดว่าเราผมคิดเอานะฮะคิดแทนรัฐบาลว่าเขาน่าจะอ้อม อ้อมคลองอ้อมที่ผมบอกกันแล้วพีพัฒน์คลองรังสิตประยูรศักดิ์หกวาขึ้นตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อที่จะให้ไปอ้อมไปลงโน่นเลย
อืม
อ้อมไปลงคลองเก้าคลองทางโน้นไกลๆเพื่อที่จะ
อืมแม้แต่เอางี้อาจารย์ครับแต่ตอนนี้วิธีนั้นคง
ให้พ้นให้พ้นนิคมลาดกระบังกับสุวรรณภูมิ
อ่าอ่าวิธีนี้คงคงคงไม่ทันแล้วมั้งฮะเพราะว่าน้ำก็มาถึงที่ทุ่งรังสิตแล้ว
อืม
อืม
เออตอนนี้ทุ่งรังสิตตั้งแต่คลองเจ็ดคลองเก้าเป็นต้นไปน้ำยังไม่เยอะนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ฮะถ้าเขาผ่านลงไปตรงนั้นน่ะมีประชาชนอยู่เยอะเหมือนกันแต่ว่าก็จะรับได้ระดับหนึ่งดังนั้นพวกคลองสามวาอะไรเนี่ยถ้าเขาถ้าไม่มีอุบัติเหตุใดๆมันก็จะไปทางโน้นนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
ทีนี้เนี่ย
ประมาณนั้นแหละครับ
ครับครับประเมินอีกสักนิดหนึ่งอาจารย์คือถ้ามองโลกในแง่ร้ายจริงๆกลับมาที่ทางเหนือเนี่ยนะฮะ
ครับ
คันกั้นน้ำเนี่ยแตกหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
น้ำจะเข้าท่วมกรุงเทพมหานครทั้งหมดไหมฮะ
หมดครับหมดหมด
หมด ความสูงของมันเนี่ยจะขนาดเท่าไหร่เท่าแค่ไหนฮะอาจารย์
ครับ ความสูงของมันเนี่ยนะครับมันต้องเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่าถ้ามันถ้ามันล้นคัน พ้นคันพอดีแล้วระดับน้ำมันเท่ากับเสมอคันมันก็คือประมาณสามเมตร
ฮะ
เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง
อ่าครับ
อ่าพื้นกรุงเทพเนี่ยโดยรวมเนี่ยผมคิดสักเมตรหนึ่งเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง
ครับ
มันก็คือประมาณสองเมตรถ้าไม่มีการถมดินแต่ปกติบ้านเมืองของกรุงเทพเนี่ยมันถมดินอยู่ประมาณเมตรเมตรครึ่งอยู่แล้วครับ
อ่า
โดยเฉลี่ยมันก็อยู่ประมาณครึ่งเมตร
ครึ่งเมตรอ่า
อ่าครึ่งเมตรจากการถมขึ้นมาจากไอ้พวกบึงอ้อกอแขมกอธูปฤาษีที่เราเห็นเนี่ยนะฮะถ้าลงไปลงธูปฤาษีเนี่ยลงไปยืนบนที่แฉะๆในทูในป่าธูปเนี่ย ตามตามตอกซอกซอยเนี่ยนะ
อืม
ครับ
อ่ามันก็พวกถนนเนี่ยมันจะเกือบจะท่วมหัวเราเลยก็คือเขาถมขึ้นมาจนเกือบตั้งเมตรครึ่งสองเมตรแล้วไง
อืม ค่ะ
อืม
ดังนั้นถึงน้ำมันพ้นออกมาประมาณเมตรนึงเนี่ยนะครับก่อนแล้วพื้นบ้านแล้วเราขึ้นไปอีกครึ่งเมตรดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีประมาณห้าสิบเซนเป็นมาตรฐาน
อืม อืม ครับจะอยู่
อืม
ดังนั้นแต่แต่ละพื้นที่ก็จะมีห้าสิบเซนหนึ่งเมตรเมตรครึ่ง
สัก อ่า ครับจะอยู่นานแค่ไหนฮะ
จนถึงลึกสุดได้สองเมตรที่รามคำแหงบางกะปิ
อ่า
บางส่วน
ครับ
นะก็ประมาณนั้นแหละครับ
จะอยู่นานแค่ไหนฮะ
ตอนนี้ถ้าถนนถนนใหม่ๆเนี่ยมันก็จะรถวิ่งได้อยู่
ครับจะจะอยู่นานแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
อยู่นานแค่ไหนอยู่นานแค่ไหนวันนี้เนี่ยมีผมได้ข้อมูลมาสองส่วนไม่รู้เชื่อใครดี
ครับ
เช็คเว็บกรมชลเราระบายน้ำออกทะเลได้วันละร้อยกว่าล้านลูกบาศก์เมตร
อ่า
นะครับ
ครับ
เช็ค เช็ค เอ่อเช็คจากกทมเขาบอกเขาได้สามร้อยกว่าล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
ข้างบนเนี่ยเรามีหมื่นตอนนี้เขาบอกหมื่นห้าพันล้านลูกบาศก์เมตร
อ่าครับ
ถ้าร้อยก็มีต้องมีร้อยห้าสิบวัน ร้อยห้าสิบวันก็ ก็ต้องมีประมาณสี่เดือน
โอ้
ก็ไปถึงพฤศจิกายนธันวาคมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยถึงจะหมดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับพอ
อืม
อืม
ถึงเวลาจริงๆน้ำโดยธรรมชาติมันก็ค่อยๆไหลลงไปมันก็จะเร็วขึ้น
อืม
ถ้าคิดจริงๆก็คือถ้ามีระบบระบายน้ำด้วยเนี่ยเราต้องเตรียมไว้ถึงหลังลอยกระทง
อืม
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 หลังลอยกระทงสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็คือ
อืม
ค่ะ
กลางๆคือสถานการณ์ก็จะคลี่คลายไปตอนเดือนพฤศจิกายนไปปลายเดือนหรือกลางๆเดือนนะครับ
อืม โอเคโอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสรุปได้เลยว่าจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดแล้วก็ต้องเดิมพันกันเลยก็คือทางทิศเหนือนะครับ
ค่ะ
คันหลักหกครับครับคันเมืองเอกนะครับ
ของแนวคันกั้นน้ำ อ่า
ครับ
เมืองเอกนะฮะ
ครับเมืองเอกกับฟิวเจอร์ฮะ
เอา โอเคครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับได้ความรู้ครับ
ครับ ครับหาหาเพื่อนโทรศัพท์เช็คตรงนั้นนะคะจะรู้
ครับ
อืม
โอเคนะครับครับ
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์พูดถึงในส่วนของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกับ
ครับ ครับ
อืม
เมืองเอก
ค่ะ
พอดีเลยคุณจิตดีเมื่อสักครู่นี้คุยกับทางด้านของเทศบาลหลักหก
ใช่ อืม
นะครับซึ่งอยู่บริเวณของเมืองเอกเหมือนกัน
ค่ะ
ตรงจุดนั้นก็บอกว่าล่อแร่เต็มแก่
ใช่
ล่อแร่เต็มทีนะครับแต่ก็กัดฟันจะสู้ให้ถึงที่สุด
อืม
อาจารย์ศาสินบอกว่าให้ดูตรงจุดนี้เป็นหลัก
ค่ะ
ถ้ามันต้านไม่อยู่แล้วมันกรูกันลงมาทั้งหมด
กรุงเทพท่วมแน่
กรุงเทพท่วมแน่
อืม
นะครับอาจจะสักห้าสิบเซนถึงเมตรหนึ่งแล้วแต่ความต่ำสูงของพื้นที่
ค่ะ อืม
นะครับและที่น่าสนใจกว่านั้นมันก็จะท่วมกันไปกินไปจนถึง
สี่เดือน
สิ้นเดือน พฤศจิกายน
ใช่
นะครับมันก็จะอยู่ที่ความสามารถเรื่องของการระบายน้ำออกหรือว่าระบายน้ำลงสู่ทะเลอีกช่องทางหนึ่งด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งที่เกินเลยครับว่าหากว่ากรุงเทพน้ำจะท่วมเพราะว่าเพราะว่าเราเดิมพันกับโอกาสที่มันค่อนข้างน้อย
อืม อืม
ก็อย่างที่อาจารย์ศาสินบอกนะฮะมาดูที่หลักหก
ค่ะ
เมื่อก่อนหน้านี้เราก็คุยที่หลักหกหลักหกก็ล่อแร่เพราะฉะนั้นโอกาสค่อนข้างที่จะสูง
ใช่ อืม
ในการที่น้ำจะเข้าท่วมกรุงเทพมหานครช่วงหน้าเห็นทีจะต้องไปดูข้อมูลในเรื่องของการเตรียมการรับมือกันสักหน่อย
ใช่
ใครคิดจะเพ่นในช่วงนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวมีเส้นทางมาให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าหยุดราชการในพื้นที่น้ำท่วมซึ่งรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย
อืม ค่ะ
ห้าวัน
อืม
รวมเสาร์อาทิตย์จะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าไปตรวจสอบเรื่องของเส้นทางกันส่วนใครที่กะจะปักหลักต่อสู้กับสายน้ำเราจะต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไรบ้างตามต่อในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะครับ
ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก